อ่าเอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน ไลน์ คุกกี้รัน นะครับ ก็คุกกี้รันมีอัปเดตคุกกี้ตัวใหม่กันแล้วนะครับ เป็นคุกกี้ที่หลายคนน่าจะ รอมาพอสมควรนะครับ เป็นคุกกี้เก็บตังตัวใหม่มาแล้วนะครับ ซึ่ง จี เอ็ม ไทยเนี่ยเขาแปลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่ชื่อว่า Choco Banana นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าชื่อภาษาไทยมันคือตัวอะไรนะครับ มันคือชื่ออะไร นี่ครับ มันชื่อว่าคุกกี้รสกล้วยครับ ไม่ได้ไม่ได้ชื่อว่า Choco Banana นะครับ เป้าหมายการปลดล็อกนะครับ ก็คือครอบครองเพชร The Banana Lion นะครับ ก็คือ หมายความว่าผมต้องไปสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับ อ่ะ ได้แล้วนะครับ แล้วก็คุกกี้ก็จะปลดล็อกนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วก็อัพเลยครับ อ่า อัพตันแล้วนะครับ อัพตันก็จะได้สมบัตินี่มานะครับ ก็คือหางที่หลุดไปของ The Banana Lion นะครับ ความสามารถคือคืนชีพนะครับ แล้วก็รับเหรียญหนึ่งเหรียญเมื่อเมื่อทำลายสิ่งกีดขวางนะครับ อ่ะ อัพแล้วนะครับ ต่อไปเรามาซื้อคุกกี้กันเลยครับ อ่า ซื้อในราคา หนึ่งแสนแปดพัน เหรียญนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็อัพเลยครับ โอ้ ตังค์หมดพอดีเลยครับ อ่ะ ได้สมบัติอะไรมาเมื่อกี้ คืนชีพ อ๋อ สมบัตินี่ความสามารถคล้ายๆกับ สมบัติอันเนี้ย คล้ายๆกับสมบัติเมื่อกี้เลย ก็คือสมบัติของสัตว์เลี้ยงอ่ะ ก็คือคืนฟื้นคืนชีพให้ แล้วก็รับเหรียญเพิ่มด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของมัน ที่จริงอ่ะหลายคนอ่ะรู้กันแล้วแหละ เออ ความสามารถมันเป็นยังไงนะ เพราะว่าหลายคนไปดูของเซิร์ฟเกาหลีกันมาแล้ว แต่ผมอยากจะรีวิวไงสำหรับคนที่เออไม่ได้เล่นเซิร์ฟเกาหลี ไม่ได้ติดตามของเกาหลี แต่เล่นแต่ของไลน์อ่ะนะครับ อ่ะ combo นั้นนะครับ ก็คือ ได้รับเหรียญเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มเหรียญตอนจบให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ความสามารถของมัน อ่า วิ่งใน episode หนึ่งดีกว่าครับ ผมขอปิดเสียงเพลงแล้วกันเนาะ เพื่อจะได้ได้ยินเสียงที่ผมพูดนะครับ อ่าส่งหัวใจแป๊บนึง อ่าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยครับไปดูความสามารถของมันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเราดูที่ตัวคุกกี้ก่อนนะครับ นี่ตัวคุกกี้ก็จะ มีเนี่ยครับเขาเรียกอะไรอะมีเกจบนหัวเดี๋ยวมาดูนะครับว่าเกจบนหัวเต็มจะเป็นยังไง นี่ครับมันก็จะแปลงร่างเป็นลิงครับแล้วก็ให้เราเนี่ยกายกรรมลอดห่วงนะครับยิ่งลอดห่วงเยอะเนี่ยเหรียญที่ตกมานี่เห็นไหมครับมันจะมีเหรียญตกมาจากฟ้านะครับ ยิ่งเราลอดห่วงได้เยอะเนี่ยมันจะมีเหรียญออกมาเยอะมากนะครับอ่าเดี๋ยวดูอีกที นี่ครับ มันก็จะบอกนะครับว่าเราลอดไปกี่ห่วงนะครับมันมีตัวเลขเขียนไว้ เนี่ยครับโหเหรียญออกมาเยอะมากอะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองลอดแบบ น้อยที่สุดดูซิว่าเหรียญจะเยอะไหม อ่ะลอดสักสามห่วงแล้วกันสองสามห่วง ดูซิว่าเหรียญจะตกมาประมาณไหน เนี่ยครับตกมาน้อยมากครับก็คือถ้าเรายิ่งลอดเยอะเนี่ย เหรียญก็จะออกมาเยอะมากขึ้นนะครับเมื่อกี้เห็นเพื่อนๆสังเกตไหมครับเมื่อกี้ เหรียญมีเหรียญเงินปะปนด้วยเพราะว่าเราเราลอดห่วงน้อยไง เนี่ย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  นะครับ อ่ะเรามาดูทางฝั่งสัตว์เลี้ยงกันบ้างครับ ฝั่งสัตว์เลี้ยงเนี่ย ทุกๆกี่วิเนี่ยแหละผมลืมไปแล้วมันจะมันจะยิงเหรียญออกมาและบางครั้งเวลามันยิงเหรียญออกมาเนี่ยมันจะยิงเหรียญแบบนี้เห็นไหมครับมันจะ มีเหรียญทองยักษ์ออกมาด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญแบบธรรมดานะครับบางครั้งก็จะเป็นเหรียญยักษ์เลยนะครับสำหรับความสามารถของสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่ะอันนี้เนาะนะครับก็เป็นความสามารถคร่าวๆนะครับของคุกกี้รสกล้วยนะครับ อ่ะเราไปเลย อ่ะรีวิวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูอีเวนต์อย่างอื่นกันบ้างนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับ โอ้ ได้สมบัติอะไรด้วยครับ เป็นสมบัติลายคุกกี้ เป็นสมบัติลายคุกกี้ทุบสถิติหกสิบล้าน user ฉลองหกสิบล้านดาวน์โหลดรับปาฏิหาริย์นาฬิกาอ๋อก็คือ ลายคุกกี้รันเนี่ยเนื่องจากมันทะลุหกสิบล้านดาวน์โหลดไง จี เอ็ม เขาก็เลยแจกสมบัติประมาณนี้เนาะนะครับน่าจะแจกทุกคนนะนะครับใครที่ได้เนี่ยก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้านล่างได้นะครับ น่าจะแจกกันทุกคนนั่นแหละสมบัติเนี้ยนะครับเพราะว่าน่าน่าจะทะลุหกสิบล้านดาวน์โหลดอะเมื่อกี้เห็นมันเขียนนะครับ อ่ะเรามาดูอีเวนต์นะครับอีเวนต์ก็จะมีสองอีเวนต์นะครับก็จะมีภารกิจคุกกี้ซึ่งภารกิจเนี้ยมีเป็นประจำคุกกี้ตัวใหม่อยู่แล้วเวลามีคุกกี้ตัวใหม่ก็จะมีอีเวนต์เนี้ยให้ทำนะครับ โอ้ส่วนใหญ่ภารกิจคุกกี้ส่วนใหญ่จะเป็น ให้เก็บเหรียญทั้งนั้นเลยนะนะครับ ส่วนภารกิจนี้ครับ อันนี้เป็นภารกิจหลักเลยนะครับ ก็คือ ภารกิจสะสมกล้วยให้ครบนะครับ ก็คือเก็บทุกๆห้าสิบชิ้นเนี่ย จะได้รับของรางวัล จะได้ของรางวัลมาหนึ่งชิ้นนะครับ ของรางวัลก็จะมีสิบสองชิ้นนะครับ ก็จะมีวัตถุดิบ เออ เดี๋ยวก่อนครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ไหมครับ คริสตัลหนึ่งชิ้น แต่มัน แต่มันเขียนรูปมาเป็นแป้งนำโชคสีรุ้ง เออ อันเนี้ย จี เอ็ม ต้องแก้นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าภาพผิดหรือว่าชื่อมันเขียนผิด ผมว่าชื่อน่าจะเขียนผิดนะ ที่จริงผมว่าน่าจะเป็นแป้งนำโชคนะ นะครับ เนี่ย แล้วก็ไอ้นี่ก็เหมือนครับ แบบแป้งนำโชคสี สีทองมันเขียนวัตถุดิบ เออ จี เอ็ม เขียนผิดนะครับ จี เอ็ม น่าจะเขียนผิด นี่ แล้วก็สมบัติขนมปังช็อกโกบานาน่าสุดเข้มข้นนะครับ โอ้ เพิ่มเหรียญให้เยอะนะ ก็คือเพิ่มเหรียญให้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดอัพตันบวกเก้า เออ ก็ดีนะ ผมว่ารับเหรียญเพิ่มกับ ความเร็วพื้นฐานเพิ่มขึ้นเนี่ย ความสามารถคล้ายๆกับกล้วยนะ เท่าที่ผมรู้สึกนะครับ อ่ะ เราไปดูอีเวนต์อย่างอื่นนะครับ มีอะไรบ้าง อืม นี่ครับ รายการสมบัติที่ไม่สามารถสุ่มได้ในฤดูกาลนี้นะครับ โห แต่เยอะนะ สมบัติที่ไม่สามารถสุ่มหาได้อะนะครับ อ่า มีอะไรอีกครับ เออ แต่ แต่มันไม่มีสุ่มสมบัติประจำเดือนอ่ะ ผมจะสุ่มดีไหม เพราะว่าในประกาศมันไม่ได้บอกว่ามีอีเวนต์สุ่มเอเพิ่มอัตราการได้สุ่มสมบัติระดับสูงอ่ะ แต่ผมว่าเดี๋ยวลองดูไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ย เดี๋ยวผมทำคลิปไปเลย ถึงมันจะไม่เพิ่มอัตรา แต่ผมว่าเปิดสุ่มประจำเดือนไปเลยแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะ ก็ใครที่ อ่ะ แล้วก็อีกประกาศหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะครับ เดี๋ยววันเสาร์นี้นะครับ ผมจะทำคลิป วิ่งส่งท้ายคุกกี้ตัวเก่าต้อนรับตัวใหม่นะครับ ก็คือวันเสาร์เนี่ยผมจะเล่นคุกกี้นักสำรวจนะครับ เป็นการ ไว้อาลัยให้กับคุกกี้นักสำรวจนะครับ เป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับ ที่จะใช้คุกกี้นักสำรวจในการวิ่งเก็บเงิน แล้วก็ตั้งแต่วันเสาร์หน้าเนี่ย ผมจะใช้ช็อกโกบานาน่า เป็นต้นไปแล้วนะครับ คือจะไม่ใช้ตัว นักสำรวจอีกต่อไป แต่อาจจะกลับไปเล่นก็ได้นะ อาจจะทำคลิปย้อนรำลึกกลับไปเล่นคุกกี้ตัวเก่าก็ได้ นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเสาร์เนี้ยก็จะเป็น คลิป วิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์ซึ่งหายไปนานสองสัปดาห์นะครับ หายไปนานหลายสัปดาห์อยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็ไว้เท่านี้กันนะครับ สวัสดีครับ